สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ หรือเป็นความรู้รอบตัวเล็กๆน้อยๆที่บางทีเรารู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ว่าเมื่อเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น ใกล้ตัวเรา หรือเกิดกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือคนที่อยู่รอบตัวเรา หรือคนที่เรารู้จัก เราจะให้คำแนะนำเขายังไง เราจะช่วยเขาได้ยังไง ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามคุณรตีไปฟังเลยค่ะเช่น คุณรตีจะยกตัวอย่างนะคะ มีคนที่คุณรตีรู้จักอยู่ท่านหนึ่ง ขออนุญาตนำเรื่องราวของท่านมาเล่าสู่เพื่อนเพื่อนฟัง มาเล่าสู่ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ฟัง เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์เป็นความรู้รอบตัว หรือเป็นเกร็ดความรู้ให้ เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือรอบตัวเราหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือคนที่เรารู้จัก เราจะได้มีแนวทางปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ เรื่องนี้มีอยู่ว่ามีคนที่คุณรตีรู้จักอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ท่านเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเป็นระยะเวลานานหลายปีแล้ว มีครอบครัวแล้วก็แต่งงานกับชายชาวเยอรมันนะคะ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งสามีของท่านผู้นี้เสียชีวิตไป แล้วต่อมาท่านผู้นี้ก็ย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทย แต่ท่านผู้นี้คือมีวีซ่าเป็นผู้อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี เรียกได้ว่าเป็นวีซ่าระยะยาวหรือวีซ่าถาวรนะคะ แต่ท่านกลับมาอาศัยอยู่กับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องอยู่ในประเทศไทย นานๆทีอาจจะปี 2 ปีหรือ 3 ปี ถึงจะกลับไปประเทศเยอรมนี ในกรณีที่กลับไปประเทศเยอรมนีแต่ละครั้งเนี่ยท่านจะต้องมีธุระถึงจะกลับไป เช่น 1. ไปพบแพทย์ หรือ 2. ไปต่อวีซ่าทีนี้พอพูดถึงข้อ 2 เรื่องต่อวีซ่า บางท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวได้วีซ่าถาวรแล้วทำไมต้องไปต่อวีซ่า จากที่คุณรตีเคยเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องวีซ่าผู้อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี หรือวีซ่าเชงเก้น อยู่ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย อย่างคุณรตียกตัวอย่างให้ฟังมาก่อนนะคะว่าส่วนตัวคุณรตีเนี่ยได้วีซ่า1ปี 2 ปีแล้วก็ 5 ปี หรือบางท่านอาจจะได้วีซ่า 5 ปี หรือวีซ่าระยะยาว หรือวีซ่าถาวร แต่ถาวรในที่นี้ก็คือบัตรวีซ่าที่ท่านได้เนี่ยคือมันจะยาวหรือจะมีเวลาตามจำนวนอายุของพาสปอร์ตที่เราถือ อย่างเช่นเราถือพาสปอร์ตไทย เรามีพาสปอร์ตอายุ 5 ปี บัตรวีซ่าของประเทศเยอรมนีที่เราได้รับ ก็จะมีอายุเท่ากับพาสปอร์ตที่เราถืออยู่ตอนนี้นะคะ อย่างเช่นพาสปอร์ตเราจะหมดอายุวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2024 เพราะฉะนั้นวีซ่าที่เราได้ก็หมดในวันเดียวกัน คือ 20 กรกฎาคม 2024 เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้ หลังจากที่เราทำความเข้าใจแล้วนะคะว่าวีซ่าเนี่ยมันจะหมดตามอายุพาสปอร์ต บางท่านได้พาสปอร์ตไทยอายุ 10 ปีนะคะ วีซ่าถาวรที่ท่านได้ก็จะได้ยาวถึง 10 ปีเช่นเดียวกันนะคะ กรณีของท่านผู้นี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อพาสปอร์ตหมดอายุนะคะ คือพาสปอร์ตไทยนะคะหมดอายุ แล้วบัตรวีซ่าของเยอรมันก็จะหมดอายุตามด้วย ท่านผู้นี้เลยต้องเดินทางกลับไปประเทศเยอรมนี เพื่อจะไปต่อวีซ่าตัวนี้นะคะ พอกลับไปถึงประเทศเยอรมนีได้ไม่กี่วัน ท่านผู้นี้เกิดอาการไม่ดี เหมือนเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าปกติท่านมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็คือเกิดการเจ็บป่วยกระทันหันต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะคะ เกิดการเสียชีวิตขึ้นมา ตรงนี้แหละค่ะคือจุดไคลแม็กซ์จุดที่เราจะต้องรับทราบว่าเมื่อมีคนที่เรารู้จักหรือเป็นเพื่อนฝูงของเราไปเสียชีวิตที่ประเทศเยอรมนี ในกรณีที่หนึ่งถ้าเขามีครอบครัวหรือญาติพี่น้องลูกหลานอยู่ที่ประเทศเยอรมนี อันนี้ไม่มีปัญหา ครอบครัวเขาหรือญาติพี่น้องเขาลูกหลานเขาเป็นคนจัดการเรื่องงานศพ จัดการศพทั้งหมดได้ทันทีนะคะ แต่กรณีที่สองถ้าเขาไม่มีครอบครัวเลย ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีลูกหลานอยู่ที่ประเทศเยอรมนี แต่เขาเคยอาศัยอยู่ประเทศเยอรมนี มีวีซ่าระยะยาวอยู่ที่นั่น แต่ว่าณตอนนี้ไม่มีญาติไม่มีครอบครัวอยู่ที่นั่น เขาเสียชีวิต ขั้นตอนนี้ก็คือถ้าเพื่อนคนนี้ที่เขาไปพำนักที่บ้านของเราเนี่ยเขาเสียชีวิต เขาไม่มีญาติพี่น้องไม่มีครอบครัวไม่มีลูกหลานอยู่ที่เยอรมนี เราจะต้องทำยังไงนะคะ อันดับแรกก็คือเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เราแจ้งโรงพยาบาลเลยนะคะว่าคนนี้ที่เขาเสียชีวิตอยู่ตอนนี้เขาเป็นเพื่อนเรา แต่เขาไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกหลานที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี เขามีครอบครัวอยู่ประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องจัดการศพของเขาตอนนี้ไม่มีใครมีอำนาจที่จะจัดการเรื่องศพของเขาได้ เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ เราไม่ใช่ญาติ เราไม่ใช่ครอบครัวของเขา เราเป็นเพื่อนของเขาเฉยๆ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดการเรื่องศพเรื่องอะไรต่างๆของเขาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่แจ้งโรงพยาบาลว่าคนนี้หรือศพนี้เขา เคยพำนักอยู่ในประเทศเยอรมนีแต่ว่าเขากลับไปอยู่ประเทศไทยแล้ว แล้วตอนนี้เขากลับมาธุระแล้วเขามาเกิดเจ็บป่วยกระทันหันแล้วเสียชีวิตอยู่ที่นี่ญาติพี่น้องทั้งหมดครอบครัวทั้งหมดเขาอยู่ที่ประเทศไทย ขั้นตอนต่อไปก็คือโรงพยาบาลจะประสานกับตำรวจ นะคะ เขาจะจัดการกันเองคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแจ้งแค่นี้พอโรงพยาบาลทราบว่าเขาไม่มีญาติไม่มีครอบครัวที่อยู่เยอรมนีโรงพยาบาลก็จะจัดการเองเลยค่ะเขาจะประสานกับตำรวจแจ้งตำรวจว่าคนนี้เสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลนี้นะหลังจากนั้นตำรวจเขาจะประสานกับสถานทูตไทยที่ประเทศเยอรมนีเองนะคะ หลังจากที่ตำรวจประสานกับสถานทูตไทยแล้วสถานทูตไทยเขาก็จะดูว่าคนชื่อนี้นามสกุลนี้ เขาพำนักอยู่ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ในประเทศไทยมีใครบ้างอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่นี้เขาก็จะประสานกับคนที่มีชื่ออยู่ในบ้านเลขที่นี้นะคะก็จะประสานไป อย่างกรณีของท่านผู้นี้คนที่คุณรตีรู้จักที่เขาเสียชีวิตนี่นะคะพอเพื่อนเขาแจ้งที่โรงพยาบาลว่าเขาไม่มีครอบครัวไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเขามาจากประเทศไทยนะคะทางโรงพยาบาลก็ประสานตำรวจตำรวจก็ประสานกับสถานทูตไทยที่อยู่ประเทศเยอรมนีหลังจากนั้นสถานทูตไทยก็ค้นหาเลยค่ะคนชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ในประเทศไทยมีใครบ้างที่พำนักอยู่ในบ้านเลขที่เท่านี้เขาก็ติดต่อกับ คนที่อาศัยอยู่บ้านเลขที่เดียวกันเลยนะคะจากนั้นก็จะมีติดต่อกันได้หรือถ้าสถานทูตไทยไม่มีเบอร์โทรศัพท์หรือไม่มีอะไรที่จะติดต่อกับคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้ได้ เขาก็ให้ ตรง จังหวัดหรืออำเภอหรือตำบลหรือหมู่บ้านก็ทยอย ตามไปเป็นลำดับนะคะทยอยลงไปก็ตามหากันจนเจอนะคะจนกระทั่งสถานทูตไทยที่อยู่ประเทศเยอรมนีได้เบอร์โทรศัพท์ได้คุยกับญาติพี่น้องของท่านที่เสียชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมนีก็ถามนะคะถามความจำนงว่าจะให้พวกเราช่วยยังไงจัดการยังไงเกี่ยวกับเรื่องศพที่อยู่ประเทศเยอรมนีญาติพี่น้องทางนี้ก็แจ้งว่า ก็ให้จัดการได้เลยนะคะเพียงแต่ ถ้าอยากได้เถ้าถ่านสถานทูตไทยก็จะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลยคือจัดการเผาศพแล้วก็ส่งเถ้าถ่านกลับมาให้ญาติพี่น้องที่เมืองไทย นะคะอันนี้คือขั้นตอนต่างๆทั้งหมดแล้วก็สถานทูตไทยเขาก็จะออกใบมรณบัตรให้ด้วย นะคะก็ส่งมาให้ญาติพี่น้องที่เมืองไทยและเรื่องที่คุณรตีเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะคะเป็นเกร็ดความรู้เป็นความรู้รอบตัว อย่างน้อยก็ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะใกล้ตัวเราหรือกับคนรอบข้างเราหรือคนที่เรารู้จักเราก็สามารถให้คำแนะนำเขาได้เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้บางทีเราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดหรือมันจะเกิดขึ้นเมื่อไรนะคะแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็มีทางที่จะ ดำเนินการต่อไปได้หรือจะช่วยเขาได้นะคะก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เป็นความรู้รอบตัว พอจะรู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะและคุณรตีก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านผู้นี้นะคะที่ไปเสียชีวิตโดยกระทันหันที่ประเทศเยอรมนีเมื่อไม่นานมานี้ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงไปสู่สุคตินะคะคุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดนะคะเดี๋ยวรอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าคุณรตีจะมีเรื่องเล่าอะไรให้ฟังอีกเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวหรือพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนบ้างและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ